สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กลับมาเมืองชัยนาทนะครับชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจนะครับวันนี้เราจะมาตามรอยเส้นทางบุญเกี่ยวกับวัดวาอารามนะครับแล้วก็เกี่ยวกับโบราณสถานนิดนึงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปตามวัดวาอารามหรือโบราณสถานเนี่ยเราก็ต้องมาร้านอาหารยอดนิยมเมืองชัยนาทแบบว่าร้านเล็กๆแต่มีสไตล์ที่น่ารักนั่นคือร้านเชิญนะครับเป็นร้านข้าวแกงถามว่าจานิมี่ได้มาโปรโมทเนี่ยเพราะว่าอะไร คือตั้งแต่คุณเข้ามาจากถนนเส้นหลักเนี่ยจากสายเอเชียเนี่ยเข้ามาประมาณ ประมาณสิบโลได้นะประมาณสิบโลก็จะถึงร้านเชิญด้านซ้ายนะครับ ฝั่งตรงข้ามสังเกตจะมีปั๊มน้ำมันปตทก่อนแล้วก็ถึงร้านเชิญนะครับ อยากจะบอกว่า อ่าเป็นเป็นร้านที่มีร้านอาหารตามสั่งในสไตล์รูปแบบไทยแล้วก็ในสไตล์อิตาเลียนอิตาเลียนก็จะมีสปาเกตตี้นะครับเพื่อใจมี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าคือที่นี่เนี่ย เอ่ออาหารไทยที่นี่เนี่ยเป็นอาหารยอดนิยมที่แบบว่าถูกปากคนภาคกลางแน่นอนเพราะรสชาติคนภาคกลางเลยที่แน่คือมีข้าวคลุกกะปิ นะครับเครื่องเต็มมากเลยนะแล้วก็อยากจะบอกว่ามันยอดนิยมมากแล้วก็ ไตปลาเนี่ยรสชาติเหมือนของคนใต้เลยถ้าคุณลองมันให้ทานแล้วคุณจะรู้ว่ามัน มัน delicious มาก แล้วก็ขาหมูเนี่ย คือแบบว่าขาหมูเขาก็ทำสับมาเนี่ย คือตอนมากินเองเนี่ยเพื่อนแอบมากินแล้วเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะเป็นเนื้อเนื้อแล้วก็หนัง แบบอย่างนี้แน่นๆเลยนะครับและราคาไม่แพงมากนะครับและอย่างหนึ่งก็มีของหวานตบท้ายก็คือมีขนมชั้นนะครับขนมชั้นแล้วก็ขนมถ้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยและอย่างที่นี่มีกาแฟสดนะ แต่ว่าจานี่ช่วงนี้ก็งดกาแฟนิดนึงก็จะทานเป็นโกโก้นะครับหรือถ้าทานเป็นกาแฟก็จะเป็น decaf ก็คือสกัดสารคาเฟอีนออกว่าเน้นสุขภาพนิดนึงร้านเชิญก็จะมีกาแฟสดที่นำ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟเนี่ยมาจากทางภาคเหนือเองนะครับพอเวลาเขามาสกัดลงเครื่องแล้วก็มาให้พวกคุณเนี่ยได้ลองสั่งได้ลองทานได้ลองดื่มชิมกันแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันเข้ารสกันนะครับแล้วก็ร้านนี้เนี่ยข้างบนจะเป็น เอฟ ซี ของสโมสร เอฟ ซี ชัยนาทนะครับสโมสรฟุตบอลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีขายของฝากของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ราคาสูง แล้วก็มีเครื่องดื่มที่อร่อยอาหารที่เลิศรสให้คอยบริการทุกๆท่านเพราะฉะนั้นถ้าเวลาคุณมาชัยนาทคุณอย่าลืมมานะครับร้านเชิญจะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ ตอบโจทย์ในเรื่องการแวะรับประทานอาหารอย่างง่ายๆสะดวกสบายแล้วคุณจะติดใจร้านเชิญครับ จะเป็นเอ่อเรียกว่า signature ที่เป็น dessert ของหวานนะครับของร้านเชิญนะครับ ก็อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
เป็น Fruity Waffle ครับ
Fruity Waffle นะครับ ก็จะเป็นผลไม้รวมนะครับกับวาฟเฟิลแล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะครับใส่หลับเทลงไป ก็ร้านนี้ก็จะมีทั้งร้านอาหารไทยอย่างที่เรารู้กันนะครับ แล้วก็จะเป็นอาหารอิตาเลียนก็จะเป็นเส้นพาสต้านะครับแล้วมีข้าวสตูนะครับ แล้วก็ของหวานก็จะเป็น Fruity Waffle นะครับก็อย่าลืมนะครับ ร้านเชิญเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เป็นเรียกว่ามีห้องแอร์ติด ติดแอร์แล้วก็ข้าวแกงตรงนี้เนี่ยก็สะดวกสะอาดนะครับ แล้วก็สามารถทานแล้วก็มีความสุขได้ในเมืองเล็กๆของที่นี่นะครับชัยนาทเมืองเล็กแต่ไม่เล็กในใจนะครับ
คนละฝั่ง
ชั้นสองนะครับของร้านเชิญเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นชั้นลอยเล็กๆเนี่ยก็จะมีนะครับของที่ระลึกที่เป็นของ เอฟ ซี China นะครับคือของสโมสรฟุตบอลนะครับของชัยนาทนะครับก็อยากจะบอกว่า ราคาไม่แพง แล้วก็ถึงว่าใครที่ชอบเอ่อกีฬาฟุตบอล หรือว่าชอบนักเตะทีมฟุตบอลของชัยนาทเนี่ยก็จะมีเอ่อเสื้อ นะครับ ของชัยนาทสวยนะ คืออยากจะบอกว่า แต่ละชุดของเขาก็เนื้อผ้าดีนะครับไม่แพ้ เอฟ ซี ที่อื่นนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า ก็ผลิตโดยกรรมวิธีที่ดี แล้วก็ มีหลายสีมาก คือใครชอบสีไหนเนี่ยก็ที่นี่มีหมดเนาะ เนี่ยสีเหลืองก็แจ่มมากอะเนาะคืออยากจะบอกว่า คือมันมีหลายไซส์แล้วก็ คือส่วนมากที่เขาเห็นเห็นกันเขาก็จะชอบตัวนี้ เอฟ ซี China จะใส่ตัวนี้กันเยอะเนาะก็อยากจะบอกว่า เอ่อร้านที่ร้านเชิญในชั้นสองเนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับเสื้อก็จะมี S M L X L สอง L ก็มีนะ ขอดู สอง L หน่อยมีไหมพี่ ขอ สอง L หน่อย
อ๋อได้
มีมี สอง L ไหม
ตัวนี้จะเป็น ห้า แอล ครับ
ห้า L เลยเห็นไหม
เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น สอง แอล ครับ
นี่ สอง L นี่ สอง L ก็ใหญ่แล้วนะ
มีสองสาม
ใหญ่แล้วนะ
ห้า ถึงเจ็ดครับ
สองสามห้า ถึง เจ็ด L อ่ะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็น เจ็ด แอล
โห เจ็ด L นี่ใหญ่มากเป็นชุดคนคุมทองได้เลยอ่ะ คือแบบมันเยอะมากอ่ะ คือ เอฟ ซี ชัยนาทคือถ้าคนค่อนข้างอ้วนหน่อยเงี้ยก็ใส่ได้ อันนี้ก็ของน้องๆนะครับ ก็ เอฟ ซี ชัยนาทก็จะเน้นสีชมพูนะ สีชมพูก็จะใส่เยอะเป็นท็อปฮิตของจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งราคาก็ไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับ เอฟ ซี อื่นที่เราเคยไปดูมา ก็ตัวหนึ่งก็ S ก็ห้าร้อยเก้าสิบนะ ก็ จะเป็น หกร้อยเก้าสิบ ก็ตั้งแต่ สาม แอล ขึ้น ก็ถือว่าถูกนะ ก็เรียกว่าไม่แพงนะ ถ้าคุณไปซื้อที่อื่นก็หลายตังค์อยู่นะ ก็ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นร้านของฝากของคนชอบกีฬาฟุตบอล เอฟ ซี ชัยนาท ฉะนั้นอย่าลืมนะครับ มาร้านเชิญคุณได้มาทานอาหารชิมกาแฟสด แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นสองนะครับ เล็กๆคุณก็จะมีร้านที่เกี่ยวกับสโมสรฟุตบอล เอฟ ซี ชัยนาท เป็นของฝากให้กับตัวคุณเองหรือว่าน้องๆเนี่ยส่วนมากเด็กๆชอบใส่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับฝาก เอฟ ซี ชัยนาทไว้กับทุกๆท่านด้วย ชัยนาทเมืองเล็กๆแต่ไม่เล็กในใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่า เอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวชศรีธนนชัย หรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ